ครับสวัสดีครับผมลุงพาหลงเช่นเดิมเช่นเคยนะครับอ่าเนื่องจาก อ่าเพื่อนๆพี่ๆได้เรียกร้องให้ผมเล่าเรื่องหลอนนะครับ ผมจะ ผมก็มีเรื่องหลอน อยู่เรื่องหนึ่งนะครับ คือ เหตุก็เกิดขึ้นใหม่ๆครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับเรื่องอ่า ตอนที่ว่า จงโครง ตัวจงโครงจงโครงนะครับอ่าคือคางคกตัวหนึ่งนะครับตัวใหญ่นะครับที่ว่ามาเยี่ยมผมตอนกลางคืนที่ผมได้ยินแล้วก็ได้ถ่ายคลิป ให้ เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับ นะครับเรื่องก็ดำเนินการ ต่อจากนั้นนะครับอ่ามันก็จะเริ่ม เข้าเรื่องอะไรครับว่า คือถ้าผม ไม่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 ใช่กับตัวเองผมไม่อยากจะเล่านะครับ นะครับเอาเอาเรื่องกับเกี่ยวกับตัวเองดีกว่านะครับคือ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ คือ หลังจากที่ว่าถ่ายคลิปตัวจงโคร่งเสร็จนะครับอ่าผมก็ มามาอ่ามาพักผ่อนนะครับมาพักผ่อนเพื่อรอจะปฏิบัติภารกิจต่อไปจากต่อจากเพื่อนๆนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้พักผ่อน พักผ่อนไปประมาณ สักพักหนึ่งครับก็ ก็เกิดความฝันนะครับความฝันความฝันในความฝันของผมนั้น ผม ไปที่ที่หนึ่งนะครับ คือ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือ เป็นบ้าน ใครสักที่หนึ่งนะครับ ผมก็เห็นครับเห็นอ่าในความในความฝันในตัวเวลานั้นผมก็เห็นว่า มีโต๊ะแล้วก็ อะไรอะ วีลแชร์นะครับวีลแชร์ วีลแชร์สองอันเอ๊ะทำไมผมก็ในฝันความฝันมันเห็นเนี่ย ทำไมวีลแชร์มันหมุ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 นมันหมุนแบบหมุนแบบช้าช้าช้าๆเนี่ย ผมก็เดินไปเดิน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 ไป ผมก็จับกดไว้อะกดไว้ปุ๊บทั้งสองอันปุ๊บ มันก็หยุดนะครับ แต่ตอนพอมันหยุดเสร็จ มันกลายเป็นอ่า บนวีลแชร์จะกลายเป็นคนนะครับ คนที่นั่งอยู่ แต่ตอนแรกผมไม่เห็นคนนะครับ ตอนตอนที่สองคือพอหยุดวีลแชร์เสร็จ วีลแชร์บนวีลแชร์นั้นก็กลายเป็นคนก็มาเกาะแขนผมนะเกาะแขนผม เกาะทั้งสองข้างอ่ะ ผมว่าอุ๊บอุ๊บผมก็รอ นั่นก็คือ จะเกาะไปทำไมแบบนี้ไงไอตัวคนไอคนที่คนที่ว่าบนวีลแชร์นี่ก็ ร้อง นั่นแหละครับร้อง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  ผมว่าเอ้า แล้วมาเกาะผมผมไอ้ร้องทำไมผม เหมือนกับว่า แต่เห็นสภาพหน้าตาของเขานะครับ แต่ก็ไม่ใช่กับว่าหน้าตาก็เห็นประมาณลางๆนะครับ หน้าตาละ ทั้งสองที่เกาะแขนผมเกาะแบบแน่นแบบว่าไม่ให้ผมไปอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ร้องไห้ด้วย เหมือนกับว่าจะขอช่วยนะครับ จะขอให้ผมช่วยอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่รู้นะครับคือมันเป็นแค่ความฝันนะครับ มันก็นะ มันก็อยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆอีกทีนึงว่า จะคิดเห็นเป็นยังไงนะครับในความฝันเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่ว่าเกาะแขนผมเสร็จแล้วนะครับผมก็ดิ้นครับดิ้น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 บนเปลเนี่ยดิ้นดิ้นดิ้นคือตอนนั้นผมนอนอยู่นะครับดิ้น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 จนหลุดนะครับจนหลุดผมก็ตื่นมา ตื่นมาประมาณ ตีสี่กว่าๆก่อนที่เขาอาฝั่งทางนี้อ่ะช่วงหัวรุ่งตะวันตีห้าที่ห้ากว่าๆเนี่ยเขาก็ จะอาอาซานหรือเขาละหมาดเขาค่อยได้ยินเสียงอาซานนะ อ่า เสียงอาซานนะแต่ก่อนหน้านั้นครับประมาณตีสี่กว่าๆนะครับ ได้ตื่นก่อนแล้ว นะครับเนื่องจากตกใจ ก็เรื่องที่ว่านี่ครับ มีคนมาเกาะแขนเนี่ยครับแบบร้องห่มร้องไห้แบบว่าเหมือน ขอความช่วยเหลือนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับก็ มันมันสื่อถึงอะไรนะครับก็ให้ เพื่อนๆพี่ๆ ที่มารับฟังรับชมลุงพาหลงในตอนนี้นะครับก็ช่วยวิเคราะห์แยกแยะ ใน ไอเรื่องความฝันของผมนะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ เล่าได้เท่านี้นะครับวันนี้ ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปหลอนๆเรื่องความฝัน หลังจากจงโครง นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ